อยู่นี่สองจูมจ้ะ ดอกนี้ขาบักอย่างใหญ่เลยจ้ะ จูมแรกจ้ะพี่น้อง เพิ่นสิ
เป็นเห็ดระโงกเหลืองครับ
เพิ่นสิเกิดใหม่บ่เนาะรึจั่งใด
อยู่นี่กำลังเห็นไข่ครับ เป็นไข่เห็ดระโงกเหลืองเนาะสกอย
จ้ะ
หมองเพิ่นเคยออกครับอยู่นี่ ผึ้งดำสามจูมครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงปานาอาปัญญาแม่ใหญ่และ เอฟ ซี กับซีไม้ผู้เข้ามาชมตลกน้ำครับ วันนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้ากลับมาพบพ้อกันคือเก่านะจ้ะพี่น้อง พาเดินทางเข้าป่าแล้วหาเบิ่งเห็ดคือเก่านี่แหละจ้ะไปรุนไปชมกันจ้าว่าสิมาเฮ็ดหยังกันแหน่ไปกันเลยจ้ะ
ไปครับพี่น้องไปลุ้นเบิ่งนำกันครับวันนี้ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เช้าวันจันทร์วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ พิกัดมื้อนี้ก็มาป่าบ้านหนองเม็กตำบลหนองคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ เช้ามื้อนี้ก็พาพี่น้องเข้าป่ารอหาเก็บเห็ดคือเก่าครับก็ไปลุ้นไปชมกันครับพี่น้องว่าสิมาเฮ็ดหยังกันแหน่ครับ เห็ดช่วงนี้ก็ห่างแห้งครับพี่น้อง ก็ไปลุ้นไปชมกันครับว่าสิมาเฮ็ดหยังกันแหน่ครับ ไปครับ
ผึ้งดำจ้ะ กำลังงามเลยจ้ะ แดงหนาจ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะ สองดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้อง มีแต่ขาใหญ่ๆ ดอกนี้ขาบักอย่างใหญ่เลยจ้ะ แดงหน้าแดงฉ่ำจ้ะ ผึ้งขาลายอีกจ้ะ อยู่นี่สองจูมจ้ะ เห็นห่างๆจ้ะพี่น้อง แต่ว่าจูมงามอยู่จ้ะ ผึ้งดำจ้ะ ผึ้งดำจ้ะ อืมจุ่มใหญ่ๆเลยจ้ะ
สอกอยพอเฮ็ดหยังอะนั่น
เห็ดระโงกจ้ะพี่น้อง
โอ้พี่น้อง สองดอกแรกครับ
กำลังมาขอซองจูมแหละจ้ะพี่น้อง เพิ่นสิ
เป็นเห็ดระโงกเหลืองครับ
เพิ่นสิเกิดใหม่บ่เนาะเฮ็ดจั่งใด
ผึ้งดำสามจูมครับ
อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะ แดงน้อยจ้ะ กอเหลืองจ้ะ จุ่มเพิ่นงามให้จ้ะพี่น้องเฮ็ดกอเหลือง จุ่มใหญ่เนาะ ผึ้งขาลายจ้ะ ห่มละดอกเลยจ้ะพี่น้อง กอเหลืองอีกจ้ะ ผึ้งดำจ้ะ แดงหนาจ้ะพี่น้อง ดอกจูมพุ่นเนาะ ดอกจูมกับดอกบานจ้ะ ขาลายจ้ะ
สามสิเห็นแต่ละดอกเนาะสาวก้อย
จ้ะ
ห่างแห้งครับมื้อนี้
บางห่มก็ดอกหนึ่งจ้ะบางห่มก็บ่มีเนาะ หาจนว่าจ้ะพี่น้อง
อยู่นี่กำลังเห็นไข่ครับ เป็นไข่เห็ดระโงกเหลืองเนาะสาวก้อย
จ้ะ
หม้องเพิ่นเคยออกครับอยู่นี่ บ่แน่เด้เนาะสาวก้อยเนาะ มื้อสองมื้อนี่ครับ
กอเหลืองจ้ะ เหลืองน้อยจ้ะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับมาสรุปผลงานกันครับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็มานพอได้แกงอยู่จ้ะ ได้เครื่องตาจ้ะพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ห่างแห้งขนาดจ้ะพี่น้อง ก็ได้ไปเฮ็ดผึ้งดำเฮ็ดผึ้งขาลายจ้ะ เฮ็ดแดงหนาแดงซ้ำนี่ก็ได้บ่หลายดอกจ้ะพี่น้องมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกอพอดอกจ้ะพี่น้องก็ได้เฮ็ดระโงก สามสี่ดอกจ้ะก็บ่เห็นเนาะไปรอหาเบิ่งก็บ่เห็นจ้ะพี่น้อง จังมันเกิดจังไดดอกจ้ะ เฮ็ดก็ห่างแห้งแล้วจ้ะพี่น้องเก็บไปแล้วก็เบิดไปแล้วจ้ะ เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้าพิกัดของเฮามื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็กอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลจ้ามื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ายังหมานอยู่ครับพี่น้องเห็ดช่วงนี้ก็ เริ่มห่างแล้วครับพี่น้องเริ่มว่ายเริ่มเบิดแล้วครับ เมื่อวานนี้ได้ซ้ำหนึ่งมื้อนี้ก็ได้ลดลงมากกว่าเก่าครับพี่น้องเมื่อวานนี้ได้เต็มตาเนาะสกอย
จ้า
มื้อนี้ได้เครื่องตาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเป็นเห็ดผึ้งดำผึ้งขาลายผึ้งรวมๆคือเก่าครับ เห็ดระโงกก็ไปพ้อหม่องละดอกสองดอกครับพี่น้องไปเลาะเบิ่งหม่องเคยเก็บก็ยังทันเห็นครับ ต้องรอลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้องภายในสองสามมื้อบ่เทื่อเพิ่นออกครับ บ่าวนัดก็เห็นไข่เพิ่นอยู่พี่น้องได้เก็บไข่เพิ่นสองสามไข่ครับ แต่ว่าก็ยังบ่ทันเห็นหมู่ใหญ่ครับพี่น้อง เห็นหม่องละดอกสองดอกครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับเป็นคลิปของวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ พิกัดมื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กตำบลนาคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปจังใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวกอยไว้นำครับ สำหรับคลิปนี้ก็อาจสิเป็นคลิปสั้นๆครับพี่น้อง บ่ได้นาทีปานใดครับมื้อนี้เห็ด หายากแฮงครับเห็ดห่างแฮงพี่น้องย่างจนว่าซ้ำสิพ้อแต่ละดอกครับ ก็ไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ